ใหญ่ขนาดนี้มันไม่ใช่โอกาสง่ายๆเนาะเพราะว่ามูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยนะคะก็คือจัดการวิ่งก้าวด้วยธรรมเนี่ยเพื่อบริจาคให้กับทั้ง 19 โรงพยาบาล ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนำไปสร้างโรงพยาบาลที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับผมที่ได้มาร่วมกิจกรรมก้าวด้วยธรรมนะครับผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับผมเพราะว่าบางทีเราทุกคนที่ชอบวิ่งก็จะรู้ว่าเวลาที่เรากำลังวิ่งอยู่เรามักจะแบบจิตลอยไปที่อื่นคิดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็หยุดวิ่งหรือไปทำอย่างอื่นการก้าวด้วยธรรมเนี่ยก็จะเหมือนกับการที่เรามีสติอยู่กับการวิ่งตลอดเวลาแล้วก็ทำอะไรอย่างมีสตินะครับผมได้ฝึกธรรมะด้วยแล้วก็ได้วิ่งด้วยได้ร่วมบุญด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ
ซึ่งตรงกับเสื้อวิ่งปีนี้เลยครับเพราะสีแดงแสดงถึงความมุ่งมั่นส่วนสีขาวนี่คือความสงบนิ่ง
โอ้
เขาเขียนบอกไว้
แล้วก็มีคำพูดของสมเด็จ
ชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก
และอย่างหนึ่งนะที่ผมแบบไปคิดได้แบบเจ๋งมากเลยก้าวด้วยธรรมถ้าเราแบบกลับกันก็เป็นกรรมด้วยเท้า การกระทำที่เท้าแต่ก้าวด้วยธรรมะครับ
ว้าว
คมมาก
สุดยอดมากครับพี่
สุดยอด
ครับผมนะปีนี้ก็เป็นปีที่2นะรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะฮะก็นอกจากจะได้สุขภาพแล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ยังได้ทำบุญด้วย
ครับ อย่างดอลลาร์ก็ครั้งที่2นะครับก็ ดีใจและยินดีที่ได้มาก้าวด้วยธรรมนะครับก็ฝากเชิญชวนทุกคนมาก้าวด้วยธรรมกันด้วยนะครับ
เฮ้ยคุณ
วิ่ง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นักวิ่งครับนักวิ่งครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาวิ่งนะครับก็ได้สุขภาพร่างกายแล้วก็ได้บุญด้วยอย่างที่เด่นคุณบอกไปนะครับอย่าลืมนะครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับวิ่งจริงวันที่24พฤศจิกายนครับผมมากันเยอะๆครับมีรางวัลด้วยครับที่สำคัญปีนี้ปีแรก
เป็นเหรียญสวยมากเลยนะผมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ใช่มีทั้งเหรียญมีทั้งถ้วยมีทั้งเงินรางวัลด้วย
โอ้
อยากเชิญชวนกันมาเยอะครับ
ครับสำหรับการวิ่งนะครับก็จะมี2ระยะด้วยกันนะครับมี5กิโลนะครับกับ5กิโลครับใครที่ชอบวิ่งยาวก็เลือกแบบยาวได้แล้วก็แบบสั้นครับ แล้วก็จะบอกว่า เส้นทางการวิ่งนะครับจะผ่านจุดสำคัญต่างๆในกรุงเทพ
โอ้
งานมีวันไหนครับ
24
พฤศจิกายนครับผม
ที่ลานคนเมืองนะคะกรุงเทพมหานครค่ะ
มาวิ่งกันเยอะๆนะคะ
มากัน
เยอะๆครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ มากครับ
ก้าวด้วยธรรมกรรมด้วยเท้า
<laughs>